สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเราได้กลับมาเล่น AVP กันนะครับ คราวนี้ Predator จะไปเย็บใครครับ ไปดูเลยครับ <coughs> อ่ะพี่น้อง เราต้องตามหา Elite Predator ก็คือ Predator เป็นหัวหน้าเรา และไอ้คนไอ้ Marine ที่เราเล่นมันมาเผาไอ้นี่ทิ้งใช่ไหมไอ เอเลี่ยนนางพญาเนี่ยไข่แม่งหายไปเลย นี่คือหอยมันใช่ไหมเนี่ยมันปล่อยไข่ออกมาเออเสียไปเลย ผ่านโอ เค เฮียแม่งโคตรเบลอร์เลยว่ะ เข้าไปจะโดนไฟอุ้ยเฮียอะไรข้างล่างวะ โอ้ ถ่ายดูใกล้เลย อุ้ยจะซูมผิด ตรงนี้คืออะไร นางพญามีหมอยป่ะหรือว่าหมอยมันโดนไหมหมอยเกียร์มั้งไม่มี <laughs> มีขนป่ะไม่มีโอเค ไปก่อนกู หาหัวหน้าเรากัน ข้างหลังนี่มีอะไรวะไม่มีป่ะงั้นก็เดินต่อไปเลยพี่น้อง ตึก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 ดิวโด สงสัยหานี่แม่งพยายามที่เอาดิวโดจิ้มจุดตัวเองแต่มันเฟลมันก็เลยตายห่าหัวมึงต้องขาด ขาดสิจัดกูเหี้ยเลือดแม่งจริงมากเลย อีไงอะมึง เดี๋ยวดูดพลังกัน เมา เวเซอร์ต้องดูดกัญชาครับไม่งั้น ยิงปืนกระเจียวไม่ได้นั่นมันไข่ใช่ไหมเนี่ย ต้องทำลายไข่ไหมวะอุ้ยเหี้ย ยิงไข่ก่อนนะ เรียบร้อยแซ่บ นี่กู ไม่ใช้ระเบิดก็จบแล้วนะแต่ว่าระเบิดมันใช้โอ้ Elite เจอแล้วเพื่อนเรานี่ Elite ปะเนี่ย เฮ้ย Elite ว่ะ Elite ไม่มีอาวุธต่างจากตัวธรรมดาเมื่อกี้เห็นมีอะไรวะกงจักรดิส สำหรับโยนใช่ไหม เอาดิสไหมกู ดิสเห็นป่ะน่ะข้างล่างเห็นป่ะ นะของใหม่ของเล่นใหม่กู เฮ้ เฮ้ แผ่น DVD โอเคโยนแผ่น DVD โยนได้ไหม โยนไงวะ ว้าวโยนงี้ มัน โยนแล้วมันกลับมาโอเคโยนกลับมาไม่เสียพลังด้วยว่ะ โยนได้ตลอดสนุกเลยจัด แต่แม่งมีเลเซอร์ไปไหนอ่ะ อ๋อมันตามเป้าเหรอ เย็ดเคแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ มึงเด้งลงมาดิ ไปทางไหนวะเนี่ยทางนั้นโอเคไปดูงี้ก่อน นี่คืออะไร ต้องเอาหัวมาใส่ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้หัวนั่นไม่ work เฮ้ยเติมก่อนเติม อยู่ไหมเนี่ย พอแล้วมั้งอันเดียวไป ข้างล่างไม่มีอะไรไม่อยากลงไปเลยลงไปก็ได้วะเก็บ แล้วขึ้นแมงบนเฮ้ย เอ๊ะมันจะเขมือบหน้ากูถ้าเราไปใกล้อ่ะ อุ้ยเหี้ยออกมาแล้วเย็ดแม่ออกมา ปา เรียบร้อยตายหาทีมึง วายแสกตายหาตายหา ตายหาสิมึงมีอีกไหมว่าต้องมีอีกแน่เลย โหหน้ากากมันดูได้แค่ฮีทว่ะความร้อนกับคนอ่ะ หน้ากากกูกากว่ะ แหละ ดิวโดอีกแกแม่งเอเลี่ยนก็ใช้ดิวโดเหรอไม่น่ามันถึงตายเอาดิวโดเข้าไปเนี่ยมันเลยแตกเปละ <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่เปิดวะไม่ใช่ทางนี้นี่ว่ะ ทางไหนวะ ลงไปเหรอ เฮียแม่งน่ากลัวมากกูกลัวลงไปให้เจอไข่มากเลยวะ เนาะไม่อยากเจอไข่ไอ้เหี้ย ลงก็ได้ วิอะไรระเบิด ท่อระเบิดขึ้นแมงบนนี้ได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ปะขึ้นไม่ได้ แม่ง ดิวโดอีกแล้วดิวโด everywhere objective เปลี่ยน ให้มันให้เราไปพังท่อ เพื่อที่จะอุ้ยเฮ้ยเย็ดแม่พ่อมึงตายเหรอ ไม่พังท่อไฟแล้ววะ โอเคว้ายแขนขาดแขนขาดทีนึงเดี๋ยวกูปาอีกครั้งหนึ่งควยขาดแล้วดูนะไอเอเลี่ยนไอห่า ลองหนมันก็เห็นกูใช่ไหม ด่วนด่วนดิมึงมีอาวุธใหม่ของเล่นใหม่กูครับ one shot one shot one shot มันนะมึง one shot โอ้ยเหี้ยไม่โดน กระโดดหนีก่อนเหี้ยแม่งพ่นน้ำใส่กูโอ้ยเหี้ยแม่ ไหน มันเล็งเป้า ล็อกมันล็อกเป้าไม่ได้วะแม่งได้ตามไปเลยอ่ะไอ้ซ่า เอ้าไม่โดนอีกกู ระเบิดจึ๊บบ๊ายบาย ตูม ตูมไอ้จัดไม่ตูมอ่ะ นั่นไงกูตูมไหนหน้ากู <laughs> ตาหนึ่ง ตาหนึ่งฮะ ต่อยหน้า จัดไปไง ตามมันเย็บกูดีนะกระโดดหนีได้ไหม เป็นของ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  เย็ดแม่มันเยอะอย่างเงี้ย โดนไม่คุ้มไม่ Predator มันต้องมีของไม่เหรอวะเราไม่มีวะ ไหนมึงย่า แทงตูด มา ควยเอ้ยไม่มีควยอะไรนี่ โดนนี้ก่อนกู ไอ้เหี้ยแม่งเยอะมากเลยว่ะไอ้ต้นตีน อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง มาก็เหรอ โดนจ่วยจ่วย นั่นแหละนมแหก ไกลๆกูซะ มึงเกลียดมาอีกแล้ว แม่งหน้ากากแม่งเน่าอ่ะ มา ดึงควยออกมาแก นี่ไกลๆกูซะเนี่ย เห็นทางเข้า ทางเข้าตูดกูนี่เล่นเลยนะไอ้สัตว์โดนแม่ วิ่งโดนจิ้วหนีแป๊บ อยู่ไหน ที่กูใช้ปืนดีกว่า เอาให้กูเปลี่ยนปืนดินั่นแหละนี่ headshot bye bye พี่น้อง เปียง bye bye เอาเยี่ยมหมดหมดหมด ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งกันกูได้หนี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  มันเยอะจังเลยวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ยหัวขาดเลย กี่ตัววะสี่ตัว เอ๊ะอ้าวไม่โดนเวน โยนต่อ โยนต่อโยนต่อ ไอ้เหี้ยกี่ตัวเนี่ย ไม่โดน ตายห่าต้องเลย พลังงานคุณจะหมดแล้วเนี่ย มันจะเลยแค่ขีดเดียวทำหาไม่ได้เลย เอาเจียนมึงดิเจียนมันเสียไอ้ห่า เจียนไอ้เหี้ยไม่ตามเป้าว่ะ บอก จัด ไม่โดน มึง ยาย เหี้ยนั่นแหละโดนจังมึง มามา เขียนดวนแล้วครับพี่น้องอ้าวดวน ดวน ไอ้เหี้ยมันมาเรื่อยๆวะ อะไรครับไอ้ตัวเหี้ยข้างล่างนี่อะไรเนี่ย นั่นแหละ ไอ้เหี้ยมาเรื่อยว่ะกูต้อง ทำลายหรือไงวะเนี่ยแม่งมาไม่หยุดเลยกูไปอะ อะไรมึงวะ ไหนเนี่ย objective กูอยู่ไหนวะเนี่ย objective กูอยู่ไหน ให้กูขอเติมแรงก่อนได้ป่ะเอเลี่ยน ให้กูเติมแรงก่อนอย่ามายุ่งกู ไม่มานะ บายมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัส เด้ย ไหน objective กูวะไอ้เหี้ยนั่นไง เรียบร้อย ต้องหนีนี่หว่าแม่ง ไม่น่าแม่งมาได้เรื่อยๆเลยต้นตีนแม่งไม่หยุดเลยอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งเมื่อไหร่มันจะดับไฟให้กูวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไปอย่างอื่นไม่ได้เนี่ย แม่งมาเยอะชิบหายเลยว่ะ เฮ้ยนี่น้ำอะไรอ่ะน้ำเมา <laughs> เฮ้ยให้กูไปสิ ยิงต่อ เอ้าไอ้เหี้ยโยนระเบิดเชิญเอ้า นั่นไงเพื่อนมึง เอาเจอทีใหม่โอเค complete แล้ว complete แล้ว complete แล้ว วิ่งวิ่งวิ่งไอ้กูวิ่งหนีดิ แม่งนางพญาตายแม่งแบบนึกว่ากูฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ความผิดกูเลยไอ้เหี้ย โอ้ยเรียกแม่พ่อใจ เรียบร้อย โอ้แม่งเอ้ยต้องหนีไม่น่ากูสู้ตั้งนานเอ็นขา ด่านที่4ใช่ไหม ด่านที่3ด่านที่4วะ4มั้ง น่าใช่ โอเคเราก็ได้เข้ามา ในไมกูมาไกลเลยวะเนี่ย หนีนิดหน่อยเที่ยวจากโรงงานแม่งมาถึงจุดนี้แล้วเหรอ ที่นี่ไม่ใช่เราเล่นเอเลี่ยนแล้วเราสู้กับ Predator แล้วก็คน อ๋อ โอเค นี่อ่ะโอเค Predator Temple วัดของ Predator ที่อะไรตกมาวะอะไรตก ไปยุ่งกับบ้านกูไปวัดกู ต้องมีการฝึกเส้าเหรียญอย่างแน่นอน สแกน ต้องหนดีกว่า นี่อะไรวะเนี่ยไฟทำร้ายใช่ปะของมนุษย์แต่ว่ามนุษย์ต้องมาอยู่ตรงนี้มันมาเจอแน่เลยปีศาจ กระโดดข้ามได้ไหมเนี่ย ถึงปะถึงปะถึงเว้ย นี่อะไรฮะเอากระเจียวใส่ลงไปแล้วโอเคกระเจียว มันไม่ใส่กระเจียวอะใส่วุ้ทำไมอะใส่กระเจียวก็หมุนซ้ายหมุนขวาก็เปิดแล้วนี่ ผมต้องการ Predator Dick อุ้ยเสียงเหี้ยนะครับ เสียงอะไร เสียงไม่ friendly กับกูเลยเสียงเพลง ไปไหนอ่ะนั่นลิฟต์อะไรวะนะข้างบน ไปไหนอ่ะประตูเปิดยังวะ ต้องการเปิด3อัน Predator เอเลี่ยนแล้วก็ตัวเขมือบหน้า facehugger มันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยต้องไปเปิด3อันมีข้างๆเนี่ย ตรงนั้นอะไร มีอะไรแบว ล่างนี่คือโอ้เจอแล้ว โอเคเปิดเข้าไปพี่น้อง เรียบร้อยแซ่ วิว เฮ้ยกระโดดตายห่าไม่คุ้ม <laughs> กูทายนะครับว่าถ้ากูเปิดอันที่3มีประตูมั่งเนี่ยค่อยๆเปิดใช่ไหม แล้วเอเลี่ยนก็จะมาด้าวกู เยี่ยมเสียงแล้ววะเฮ้ยเหี้ยแม่เนี่ยไงแม่งมาเจอเลย กูงงเหี้ยเสียงอะไรเอเลี่ยนอุ๊ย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  บายบายแม่งมึงจะเดินย่องย่องทำป้องเหรอครับมึงโดนกูยิง เหี้ยแม่งหลบได้โคตรขี้โกงไอ้สัตว์ โกงสัตว์ โกงขี้โกงขี้โกง หักแขนหักขาหักเอว แล้วอะไรมันมาจิ้มตูดกูเนี่ย ฮะ ไอ้ห่า เฮ้ยต้องเติมพลังว่ะ พลังจ๋ากูเห็นอย่างงู้นเติมพลังหรือนี่ก่อนดีวะเนี่ย เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน พลังไฟฟ้าพลังก่อนถ้าไม่มีพลังไฟฟ้ากูยิงอะไรไม่ได้ครับ <laughs> นอกจาก แผ่น DVD แผ่นบูเลก็ได้นะแม่งชัดดี <laughs> ระ ต้องไปทางนั้นเห็นไหมโอเค กระโดด แม่ ลงเรียกกูกลัวตกตายไหมไม่ Predator มันกระโดดสูงได้ไหมเหรอว่านั้นมันก็จะไม่ตายใช่ไหมแต่ไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นไงเนี่ยเฮ้ยเก็บดิวโดแป๊บ ดิวโดเป็นของกูจริงครับ กลัวเอเลี่ยนมามากเลยเนี่ย แต่เอเลี่ยนมันตบเรากลางอากาศกูอาจจะตกตายหาก็ได้นะ ต้องกลับใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไปงั้นได้ป่ะโอเคง่าย ทำไมกูมาทางยากวะเนี่ยแม่งขึ้นจากข้างบนกันโอ้มางี้ก็จบแล้วเอเลี่ยนมาแน่นอน คราวนี้ลองใช้ดิส เปิดประตูใช่ไหม เข้าแล้วครับพี่น้อง นั่นไงไอ้เหี้ยมาเพียบเลย <laughs> เอ้าวางระเบิดวางดิ วิ่ง เรียบร้อย เอ้าไอ้เหี้ยไม่ตายเอ้า ป่วยของ อะไรมึงกูตายแล้ว ตายแล้วแม่งมาแม่งมา อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็ดกูสิไอ้เหี้ยอะไรอยู่ข้างหลังกูมามาสิมึงมาสิมึงไปไหนอะไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนกูรอยิงมึงอยู่เนี่ยไปไหน แม่งหนีแล้วว่ะกระจอกตัด โถ ทำไมกูขยับไม่ได้อะ เอา เฮ้ย ทำไมกูขยับไม่ได้ ไม่มันขยับไม่ได้วะ ทุกคนครับขยับไม่ได้ครับกูงงมากเลยครับ เฮ้ยไม่กูขยับตัวกูไม่ได้อะ ไอสัตว์ ไม่กูขยับไม่ได้วะไอ้เหี้ยงงฮะ ขยับได้แล้ว แม่งเหมือนแรมเป็นล็อกอะไรสักอย่างในต้นตีน <laughs> คนขยับตัวไม่ได้ ไม่เราเอาหน้ากากใช่ไหม โอเค หน้ากากโอ้ยอย่าให้กูขึ้นไปได้ไหมเนี่ยว่าแล้ว อย่าเลื่อนนะอย่าทำให้เกมมันยากขึ้นอย่าเลื่อนเด็ดขาดให้กูขึ้นไปอย่างง่ายๆหน่อย ไหน อีห่า อะไรอ่ะเมื่อเราเหยียบตรงนี้แล้วมันจะออกมา อ๋อ มันมีเวลาจำกัดปะเนี่ย อ๋อไม่เหยียบไม่เหยียบ มันมีเวลาของมันเวลามันขึ้นมา เดี๋ยว กระโดดเลย <coughs> เอาต่อ <coughs> อย่า ขึ้น ไอ้สัสตรงไหนเปิดวะ ไม่มี ตรงนั้นขึ้นได้ปะ เอา โอ้ยตกโอ้ยเหี้ยมาก โอ้ว่า เฮ้อ โดดขึ้นเฮ้อพ้นแล้วเย่มึงเอาหน้ากากแล้วใช่ไหมหน้ากาก เมื่อท่านใส่หน้ากากนี้เราจะสามารถมองเห็นกระดอมนุษย์จีบมนุษย์ได้เห็นตูดเห็นหาได้หมด สีตัดสัตว์ มาหน้ากากลามกไม้กูจะ หน้ากากใหม่มาแล้ว หน้ากากไอ้เท่าหัวงูพรีเดเตอร์ พอแล้วครับ น่าจะเหี้ยขนาดไหนมันดูกัน หน้ากากมันให้ออกซิเจนกับมันหรือว่ามันไม่ต้องการหน้ากากแล้วมันก็หายใจได้ หน้าตาเหี้ยมากครับ หน้ากากใหม่มาแล้ว หน้ากากหัวหน้าอะไรเนี่ยหัวหน้าพรีเดเตอร์ใส่แล้ว จะควยใหญ่ขึ้นหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยนะ <laughs> อุ้ย เย็ดแมว เย็ดแมว คุณนี่เป็นเจ้าใหญ่ใช่ไหมเนี่ย เคารพกูอย่างนี้นั่งลง ตอนนี้มันเป็นอะไรอ่ะเหมือนอดีตเหรอ นี่คือตัวเราใช่ปะวะตัวคนก่อนที่ใส่หน้ากากนี้ใช่ไหม ใช่ปะวะกูดูไม่ออกเลย น่าจะใช่มันใส่หน้ากากไอ้นั่นอยู่ อ๋อ แล้วก็คือไอ้คนที่ใส่หน้ากากนี่ตายหายมันถึงทิ้งหน้ากากตรงนั้นเอาไว้ คนที่สามารถล่าเท่านั้น ที่ล่าได้ฆ่าเหยื่อได้เป็นนักล่าที่ดีถึงจะได้หน้ากากใหม่อัปเกรด กูฆ่าเมียแล้วเมียกูตกลงจากบันได เย้ ใส่แล้วเจียวใหญ่เกินเย้ เจียวใหญ่จงเจริญเย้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  โอ้ นี่ไงกูพูดถึงมองเอเลี่ยนชัดแน่มึง นี่ ไม่รอดแน่สัตว์เอเลี่ยน ข้ามง่ายกว่าเดิมแน่มีหน้ากากเห็นมึงละ ตัวดำจนกูมองไม่เห็นไปไหนวะ ออกจากที่นี่นี่ทางออกหรือเปล่าถูกต้องแล้ว แกนเอเลี่ยนเลย <laughs> ไอ้สัตว์มีปืนทำไมล่ะ มันกระสุนจะตามมาวะ อ้าวไอ้เหี้ยหาย แล้วกูก็ชาร์จมาแล้ว เปลืองหมดเลยกู ข้างล่างนี่ตกไปจะโดดลงไปกูจะตายห่าเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรพังโอ้ โอ้อะไร เข้าไปไม่ได้แล้ว อุ้ยเหี้ยแม่งมาแล้วไอ้สัตว์เปลี่ยนหน้ากากด่วนมา เอื้อ ตายห่าสิมึงหัวขาด มาอีกวะมึงจะมาอีกวะเอเลี่ยน สแกน คนดูจะปวดหัวไหมวะนี่เหี้ยเสียงแสง แม่งอย่างเงี้ย ดูถนัดเลยอุ้ยเหี้ยอะไรโอ้แม่งออกมาไอ้สัตว์ เออ อ้อมใจโอเคเปลี่ยน เฉพาะตอนที่มันมองไม่เห็นตอนเรามองไม่เห็นดีกว่าเอา ไว้ตกควายตายหาไปเลยมึงเคยเห็นไอเลี่ยนตกผากูไม่เคยเห็นว่ะมันต้องปีนขึ้นมาได้ไหมเหรอ มึงตายยัง นั่นคืออะไรอ่ะเอาไอ้เหี้ยนั่นไงแม่งมาแล้วบอกเห็นป่ะแม่งมาแล้วเอาเหี้ยมันขึ้นไม่ได้มันโง่อ่ะมันขึ้นเขาไม่ได้เลย ทางขึ้นอยู่ไหน ขี้โกงไอ้จัดแม่งกระโดดข้ามมาเลย ขี้โกงเหรอกระโดด ข้าม นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ นี่อะไร เหมือนต้นนัดนะสักอย่าง กูไปยังไงแล้วเนี่ยเอาข้างบน ขึ้น เรียบร้อย ทางนี้อะไรสะพานแล้วเนี่ยดูเป็นสะพานที่ไม่ดีเลยวะหรือเราต้องพังลงวะ โอเคมีที่นี้แสดงว่ามนุษย์ แม่งมาทำก่อสร้างนี่เรียบร้อยแล้ว ไอ้สัตว์มนุษย์ แม่ง ไอ้ที่อะไรตกบนหัวกูวะใครเยี่ยวรถหัวกูฮะเอเลี่ยนเหรอไอ้สัตว์ไหน ที่ไหน แม่งพ่นไอ้ตัวเหี้ย ไอ้มองเหรอ ยิงแม่งกูชาร์จเรียบร้อยมึงพ่นในผู้หญิงได้วะ นั่นแหละ เรียบร้อยน้องบาย รูอะไรอ่ะ นี่ทางแม่งออกมาแน่ๆเลยรูนะ Predator ใช้ลิฟต์ไหมวะ ใช้ไม่เป็น Predator บอกกูไม่ต้องการเทคโนโลยีของกูก็พอแล้ว แต่กูต้องการดิวโดตลอดทั้งวัน พังได้ไหม
Laboratory immediately for further instructions.
พังไม่ได้ว่ะ เหี้ยไม่โดนแดก <gasps> โอ้ test test ฮัลโหล test ตื่นยังตื่นยัง ลองเอาหัว โปะ อุ้ยแม่งไม่เป็นไรเลย อุ้ยเหี้ย
This is a recorded message.
เลือดแม่งก็เยอะ
All Weyland-Yutani employees are instructed to contact the laboratory immediately for further instructions.
แป้งไหนวะลงแป้งล่างนั้น แล้วตรงนี้คืออะไร ไปไม่ได้เหรอ ว่าโดดลงไปกูต้องตายหาแน่เลย
This is a recorded message.
<laughs> โดดลงนี้ก็ได้วะ เอเลี่ยนมีไหมสแกนแป๊บนั่นแหละกูเห็นรูกูก็รู้เลยว่าแม่งต้องออกมาแน่เลย ออกมาดิสัตว์ นี่ออกมาดิมึงออกมาดิมึงออกมาดิ แม่งไม่ออกต้นตีน แล้วเพลงแม่งก็ มึงมาแบบไม่ถูกเวลาสักเท่าไหร่นะไอ้เพลงอ่ะ มันไม่มีสู้มึงจะเปิดเพลงน่ากลัวทำไม ทางนี้ทางอะไรวะเนี่ยไม่ให้มาเก็บอะไรแต่แค่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
For further instructions.
อ๋อหัวกะโหลก เก็บแล้วค่ะ ไปไหนต่อคะ
This is a recording.
ต้องกลับใช่ไหมเนี่ย
All Weyland-Yutani employees are instructed to contact the laboratory immediately for further instructions.
เดินวงกลม แหวบ ไป ขึ้นข้างบนเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ แม่ สแกนอะไรอ่ะกินตัว กินตัวหอมครับเพิ่งได้หน้ากากใหม่มา โอ้ยเหี้ยถ้ำนี้กูก็รู้เลยครับว่าถ้ำนี้แม่งต้อง เป็นถ้ำที่ไม่เหมาะกับกูนะครับเพราะว่าถ้าอันไหนมีถ้ำทางนั้นมี เอเลี่ยน <laughs> นะสแกนแป๊บ มึงอยู่ไหน ตุ๊บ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 นั่นรูอะไรอะ รูอะไรวะ สแกนก่อนนะ มีไหม ไอ้มีป่ะ แม่งออกมาแล้วก็ต้องออกมาเร็วๆเนี้ยออกมาแน่นอน นั่นไงไอ้สัตว์ มาอีกไหม มาอีกไหม นั่นอะไรนั่นรูอะไรโอ้ยรูเอเลี่ยน ตกไปสิมึงตกไปสิมึง เดี๋ยวล็อกเป้าแล้วก็จู่โจมล็อกเป้าอ่ะ เอาเหี้ยตก ล็อกเป้า ไอ้ที่นี่ก็โยนอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่โยนว่ะ โยนโอ้ขาดวน วายโดนกูเขียน ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น ไหน อยู่ไหน เขียนแม่งตกแล้วมึง หมดยัง หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง เมียใช่ไหมไปกูไปทางกูแล้วอย่ามายุ่งกูนะ เดี๋ยวไม่มี ไม่มีเฮ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยหยุดไหม โชว์ไม้ขาวด้วย มาอีกแล้วเหรอมึง กูเตรียมตัวโยนใส่มึงแน่นะ อุ้ยไม่โดน จู่โจมจู่โจมจู่โจม หมดแล้วแหละ แม่งกูต้องน้ำแตกทุกที่แล้วเนี่ยไม่เข้าใจ แม่งฟินขนาดนั้นเหรอเวลาสู้กับเอเลี่ยน เหี้ยคน ตายหาแล้วพี่น้องคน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  มันต้องเย็บกับเราแน่นอนครับ เหี้ยแล้วกู ลองหนก่อนมันมองเขาไม่เห็นเนี่ย พี่คะช่วยขึ้นลงมาตรงนี้หน่อยค่ะ เนี่ยเอ้ยมาตรงนี้สิคะเนี่ยตรงนี้ค่ะมาเลยค่ะ มาเลยครับพี่เนี่ยตรงนี้มาเลยเนี่ย เรียกมาเย็บแล้วเนี่ยมาแล้ว มึงจะมาเมื่อไหร่ฮะกูใจร้อนเนี่ย หืม มึงขึ้นมาเมื่อไหร่ มึงจะมาเมื่อไหร่วะ กูเรียกมึงขึ้นมาแล้วมึงขึ้นมาสิ คนไอ้ห่า ฮะมันไม่ชอบกระดอกูเหรอ ไหนอะ เรียกมันขึ้นมาแล้วอะเอ้าไอ้เหี้ยมันไปไหนอะไปทางหนึ่งอ้อยต้นตีน มา มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนครับ เอ้าไอ้เหี้ยมันมีอยู่คนนึงข้างล่างนั่นเหรอหายเอ้างง เรียกไปแล้วหายเลยสงสัยเขิน
Sounded like it came from you.
มี smart gun เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
Don't let your guard down.
ลองโยน disc ไปใส่มันดีกว่านะดูที่มันจะแตกไหม
Hostiles in my sight.
เอ้าไอ้เหี้ย โยนไม่โดนอ่ะส้นตีนอ่ะ โยนนี่โยนนี่ หัวขาดเลย ขาด ใช่ไหมหัวขาดใช่ไหมให้กูไปดูหน้ามันสิ ไม่ขาดหรอไม่กูเห็นหัวขาดวะ ฮัลโหลครับ คุณชื่ออะไรครับ นั่นแหละมึงตายหาซะ อุ้ยเหี้ยแม่งสลบเหรอแค่สลบเหรอเนี่ย จับหัวโมกแม่งเลยขโมยแล้วเก็บเข้าหลังกู สงสัยว่าไอ Predator เราเนี่ยมันหัวกะโหลกมันเก็บมามันเก็บไว้ตรงไหนวะยัดตูดมันเหรอ นะแบบว่ากูคายวะแล้วก็ยัดตูด ไอ้คนอุ้ยเหี้ยไม่มี smart gun อีดอกนี่ อิงด้วยอ่ะตัวเอง แม่งไปสักไกลนะ แกล้งดีวะไม่เอาเนี่ยแหละ
Stand down.
โอ้โหเหี้ยดิสมันไม่ผ่าคอวะแม่งทำให้เหมือนนั่นแหละน้องจับโมกซะ เด็ดกูทุกคน บอกแล้ว Predator กระดอใหญ่ <laughs> มันก็นั่งกันตัวใหญ่มันตัวใหญ่ สูงตั้ง6 ฟุตมั้ง7 ฟุตวะ กล้ามอย่างเยอะเปิดสิครับ เอ๊ะคุณต้องทำอะไรกันเนี่ย เรื่องบนเหรออ๋อ แมว แมว หมุนโพะโพะ เปิดประตูอย่างนี้กูเข้าไป ตรงนี้มีอะไร โอเค ตรงนี้ก็เป็นตรงที่เรา มาช่วยเพื่อนเราใช่ไหมแล้วเพื่อนเราก็โดนแดกหมดเลย ที่เราเล่นเป็นคนอ่ะ โอเคนะครับทุกคนผมว่าเราพอนั้นก่อนนะสำหรับ พีเดเงียนในรอบนี้นะครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว